โอ้จะถามอะไรซอกแซกหรือหนาวะ
คุณอนันต์แป๊บนึงนะคะ
เออถ้างั้นผมจะจบนะครับผมจะตัดสายนะ
ค่ะเนี่ย อืม
คุณโอ๊ตไปซื้อที่ดินแปลงนี้ในราคา เก้าแสน แล้วปรากฏหลังจากนั้นคุณไม่ทราบได้ยังไงว่าที่ดินแปลงนี้มันปลูกบ้านไม่ได้คุณทำอะไรบ้างถึงรู้
วันวันนั้นน่ะ ถมดินเพิ่มและช่างกำลังก่อสร้างอยู่ทำรั้วลงเข็มแล้วมีเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเขาไปสำรวจครั้งแรกเลยเขาบอกว่าบินฮอสำรวจแล้วเราเจอการก่อสร้าง
อืม
เขาก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาจุดตรงนั้นแล้วบังเอิญอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะเขาบอกว่าปลูกไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้คุณดูเลยว่ารัศมีไฟฟ้าแรงสูงข้างบนอ่ะมันถึงไหน
เขาบอกว่า
ทั้งแปลงค่ะไม่มีมุมไหนเหลือเลย
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เดินก็เดินไม่ได้
ถ้าอยู่แล้วจะเป็นยังไง
เขาบอกถ้าเดินอยู่อ่ะก็ไม่รู้ว่าไฟมันจะลงตรงไหนจะดูดตอนไหนเลี้ยงปลาปลาก็ตายพี่เขาบอกงี้
อุ้ย
เคสนี้คือเขาเข้าไปหาแล้วเข้าไปดูแล้วก็ไปซื้อเขาเข้าไปนี่เขาต้องเห็นอยู่แล้วสายไฟอยู่บนหัวเขา
แต่หน้าที่ผู้ขายก็ต้องมีการบอกรายละเอียด
มีครับมีครับพ่อผมก็บอกเขาไปขอดูโฉนดนะครับพ่อบอกว่าพี่มาอยู่ในแนวสายไฟนะปลูกสร้างอะไรไม่ได้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าสายไฟมันพาดผ่านนะครับมันหลอกกันไม่ได้แน่นอน
พี่ขอคืนเก้าแสนเต็มกับค่าเนี้ยค่าช่างที่เขาทำมาค่ะทั้งหมดเพราะเรารื้อเสาถอนเสาไม่ได้อยู่แล้ว
ก็คือเก้าแสนบวกกับสามแสนแปด
ใช่ค่ะ
ผมพูดมั่งนะครับคุณหนุ่ม
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เก้าแสนเนี่ยผมไม่ให้หรอกเต็ม
อุ้ย
เห็นไหม
ไม่ให้แล้วเหรอ
เพราะว่ามันมีค่าโอนค่าภาษีผมจะจ่ายก็คือ แปดแสนสองหมื่น บาทไม่จ่ายอะไรทั้งหมดนอกจากนี้ถ้าคุณไม่รับข้อเสนอนี้ก็คือฟ้อง
วันนี้ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจบอกว่าขอสองร้อยวาแปลงข้างๆแล้วจบได้ไหม
ก็ได้ครับคุณหนุ่ม
เอาไหมสองร้อยวา
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่
สองร้อยวาแล้วเราจะต้องคืนแปลงนี้ด้วยไหม
ถ้าคุณอยากได้ที่ตรงนั้นคุณก็เอาไปเลยผมยกให้ได้แต่เพียงแต่ว่าคุณอย่าไปมีเรื่องกับการไฟฟ้าแค่นั้นเอง
อ๋อ
ก็คือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 นะแล้วพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกป้านะอาเมียคุณจะด่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เฮ้ยโอ้โหคุณใหม่ใจคุณมันได้ว่ะใจคุณแม่งเกินร้อย
มันมีเพจที่พักชื่อนี้อ่ะประมูลเราก็เลยอ่ะเข้าไปประมูลด้วยผ่านไปได้ประมาณสองเดือนนะคะสองเดือนนั้นจ่ายน่าจะประมาณ สองสามหมื่นแล้วล่ะก็เลยอยากจะไปดูแรกๆเขาก็จะเป็นที่พักประมาณพวกคอนโดอะค่ะคอนโดต่างๆจะมีโรงแรมที่หัวหินเนี่ยสองที่ เขาก็บอกว่าเขามีคอนโดที่เป็นของเขาเองถ้าเราจะเข้าด่วนเนี่ยให้ไปเข้าที่นั่นก่อนได้เราก็เลยไปพักที่นั่นเนี่ยอยู่ประมาณสองคืนแล้วเราก็ไป survey โรงแรมที่โรงแรมก็บอกว่ารู้จักกับเขาเราก็ค่อนข้างเชื่อถือ
ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยกี่เท่าไหร่เดี๋ยวนะ
จ่ายไปล้านกว่าบาทค่ะ
แกซื้อไปทั้งหมดเนี่ยนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองโรงแรม
เราได้พักแค่ในช่วงแรกๆเราต้องสำรองการจ่ายค่าโรงแรมเองทุกที่คือช่วงนั้นก็ได้เงินครบแหละแต่ว่าพอช่วงหลังมาเนี่ย ไม่ได้ละ
คุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่าไอ้ราคาหมื่นกว่าเขาจะมาขายพันกว่าได้ยังไง
โอเคมีคำตอบเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพจกึ่งการกุศลประมาณมูลนิธิคริสตจักรของทางภูเก็ต ที่สนับสนุนให้เขาทุกเดือน
เวลาเราไปซื้อห้องพักหรือไปซื้อประมูลทางอินเทอร์เน็ตเราต้องตรวจสอบนะครับว่าราคามันเนี่ยเป็นราคาที่มันสามารถขายแล้วแล้วเจ้าของที่คนที่มาขายต่อเราเนี่ยมันยังมีกำไรหรือเปล่าถ้าเราดูว่ามันถูกเกินไปหรือมันจองนานเกินไปเฮ้ยเราต้องสงสัยไว้ก่อนว่ามันจะหลอกลวงเราหรือเปล่า
การที่เรากล้าที่จะจ่ายเงินไปขนาดนั้นเนี่ยแปลว่าเราก็เชื่อคุณในระดับหนึ่ง ข้อหนึ่งคุณบอกว่าเงินมาจากมูลนิธิจากคริสเตียนอะไรที่คุณว่าถ้าเขามีการ support กันมาเดือนละห้าแสนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเชื่อได้อยู่แล้วเราถึงได้เอาเงินเราเนี่ยเข้าไป ไว้กับคุณเยอะขนาดนั้น ตอนนี้ สิ่งที่เราต้องการคือเงิน ต้นของเราเท่านั้นที่จะคืนเราไม่ได้คิดว่าจะเอาดอกเบี้ยหรือว่าอะไรทั้งสิ้น ทุกคนมีภาระมีครอบครัวเดือดร้อนค่ะ
เคยไปเที่ยวกับเขาหนึ่งทริป
ประทับใจ
ใช่มากๆ
พี่ไปที่ไหนกับเขา
ไปเวียดนามค่ะ
ทริปราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นจ่าย สองหมื่น กว่าบาทกินหรูนอนอย่างราชาโรงแรมยิ่งกว่าห้าดาวในเมืองไทย
เฮ้ยพี่อย่างนั้นเลยเหรอ
เบียร์ฟรีจัดเต็มน้อง take care แบบดีมาก
พอไปไม่ถูกใจ
ค่ะ
พอกลับมาเขาเปิดจองอีกจองเลย
ทีเลยค่ะ
กี่ทริป
สี่ทริป
ทริปสวิตนี่นะแสนสองนี่นะซื้อหนึ่งที่แถมอีกหนึ่งที่ติดต่อไปหาเขาไหม
ติดต่อค่ะตอนนี้เขาปิดไลน์เขาไม่ตอบรับมีการคุยมีการลิฟสดกันเขาก็ตอบคลุมเครือนะคะ ไม่ชี้ชัดมาสิ่งที่เราต้องการก็คือจ่ายเราแล้วชี้ชัดมาเลยว่าคุณจะจ่ายเราเมื่อไหร่
ครับ
เราก็พร้อมที่จะรับฟังแต่ว่าไม่ใช่คลุมเครือนะ
ลักษณะอย่างเนี้ยมันเข้าลักษณะของคดีอาญาฉ้อโกงประชาชน
ใช่ครับ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือการแจ้งความก่อนตรงนี้เราก็มีโอกาสที่จะติดตามเส้นทางการเงินได้
ใครก็ตามนะครับที่มีแนวความคิดว่าโอ้ยอย่าไปแจ้งความนะให้อยู่นิ่งๆเพื่อให้บริษัทไปขายทัวร์ให้กับคนอื่นต่อแล้วก็เก็บเงินจากคนอื่นมาคืนฉันเนี่ยคุณก็มีความคิดโกงคนอื่นเขาคือในอดีตเนี่ยมันจะมีผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งมันจะเป็นสูตรสำเร็จของเขาเลยนะพอบริษัทเนี่ยเขารู้ว่ามีการตั้งกลุ่มไลน์ผู้เสียหายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาหน้าม้าเขาเนี่ยครับคนในบริษัทเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มเหมือนกันแล้วก็จะพยายามชักชวนว่าโอ้อย่าไปแจ้งความนะเนี่ยคุยกับบริษัทแล้วนะเดี๋ยวจะได้คืนนะภายในหนึ่งเดือนนะอย่าไปแจ้งความสุดท้ายแล้วเขานัดผู้เสียหายมาทำสัญญาปณีประนอมหนี้สินไอ้เป็นอาญาเป็นคดีแพ่งความรู้เท่าไม่ถึงการครับไปเซ็นสัญญากับเขาคือหน้ามาเขายื้อเวลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาผ่องถ่ายทรัพย์สินไปจนหมดสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่มีวิธีไม่จ่าย
ใช่ครับ
วันที่ได้เลขมาเพื่อจะไปซื้อหวยใบที่ถูกสิบสองล้าน
เขียน
วันนั้นเป็นยังไงคะ
เขียนใส่กระดาษ ม้วนๆให้ลูกแล้วก็ให้ลูกจับลูกจับให้ได้เก้าหกนะซื้อเอาลูกซื้อเอาเลยนะตัวเอง
เขาขับรถอยู่
ค่ะ
ค่ะเราโทรไปบอกตอนนั้นเขาบอกรับปากเลยไหมว่าจะซื้อ
รับปากว่าจะซื้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะสองใบค่ะลูกก็รู้บอกหนูพ่อซื้อหวยหนูแล้วนะก็บอกเขาอย่างนี้
อ่าไปรู้ว่าถูกตอนที่กลับบ้านเพชรบูรณ์
ค่ะ
รู้วันไหนคะรู้วันที่สามสิบเลย
ค่ะรู้วันที่สามสิบเลยค่ะ
ก่อนปีใหม่
ค่ะ
ดวงเฮงก่อนปีใหม่
ค่ะ
ค่ะตอนรู้ตอนนั้นอยู่ด้วยกันถูกไหมคะ
ค่ะถูกค่ะก็นั่งร้องไห้ก็บอกเขาว่าเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนเบอร์โทรเอาไว้แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ซะขึ้นเงินประมาณวันที่ห้าเพราะว่าวันที่สามเขาปิด
พอถูกหวยเราก็ถูกกระทำเหมือนเดิม
ค่ะ
เขายังกินเหล้าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
เปลี่ยนไปเยอะค่ะ
หลังจากถูกหวย
ค่ะ
เขาทำตัวเป็นเสี่ยเลยไหมคะแต่กับเราเขาให้อดอยาก
ค่ะ ค่ะ
เขายังทุบตี
ค่ะ
คุณอนันต์ได้แบ่งให้คุณจันยาบ้างไหมคะ
โอ้จะถามอะไรซอกแซกหรือหาวะก็มันไม่มีอะไรก็เออเอาเอาลูกผมมาแค่นี้
ตกลงแล้วจะส่งเสียลูกบ้างไหมคะ
อ้าวก็เอาลูกมาผมอยู่กับผมนี่
คุณจันยาจะให้ลูกคุณอนันต์ไหมคะ
ไม่ค่ะ
จันยาไม่ให้ค่ะแต่อยากได้ค่าเลี้ยงดูค่ะ
ไม่ให้จะเลี้ยงไปเลยผมก็ไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ
ค่ะ คุณอนันต์แป๊บนึงนะคะ
เออถ้างั้นผมจะจบนะครับผมจะจับสายนะ
อืม
คือเรื่องนี้นะครับจดทะเบียนสมรสกันทรัพย์สินที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นทั้งหนี้สินหรือทรัพย์สินนะครับทั้งหนี้นะหนี้ด้วยนะทรัพย์สินด้วยนะไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีการไหน ขอให้ไม่ใช่ทางมรดกให้โดยเสน่หาอันนั้นคือสินสมรสทั้งหมดเมื่อเป็นสินสมรสเนี่ยมันจะต้องแบ่งกันทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้คือตามกฎหมายนะแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องแบ่งทันทีนะมันจะแบ่งเมื่อมีการหย่าร้างเท่านั้นตามกฎหมายแล้วเนี่ยค่าเลี้ยงดูคือต้องคนละครึ่ง พ่อมีเยอะพ่อให้เยอะแม่มีน้อยแม่ให้น้อยตามสัดส่วนฐานะของแต่ละคนอันนี้เราพูดหลังหย่านะครับโดยสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรเนี่ยเป็นของทั้งคู่นะ
คอนโดแห่งหนึ่งนะครับไม่ตรงปกฮะบอกว่าจะมีทางเดินเชื่อมต่อไปที่รถไฟฟ้าก็ไม่มีคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภาพลวงตาที่ถูกใจที่เนี่ยถูกใจอะไร
อย่างเดียวเลยที่หนูถูกใจคือมันเดินออกมาแล้วเจอรถไฟฟ้า
อืมเขาบอกว่าจะมีอะไรไปนะ
สกายวอล์ก
สกายวอล์กคือทีนี้พอคนเห็นปุ๊บเนี่ยชอบเลยเพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะเขาเดินออกจากห้องปุ๊บก็เดินเข้าสกายวอล์กเลยเสร็จแล้วก็เดินจากสกายวอล์กข้ามถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ไปถึงรถไฟฟ้าเลย
สิ่งต่างๆที่เขาบอกอ่ะคือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกเขาจะมีล็อบบี้ให้ข้างล่างมีสวนหย่อมตรงกลางตึกคุณผู้ชมลองดูนะอ่ะตรงนี้เป็นกลางนี้คุณผู้ชมนะฮะแต่ปัจจุบันเป็นแบบนี้
มันใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ครับเข้าไม่ได้เลย
ผนังมีมีรอยร้าวเยอะมาก
แล้วภายในห้องล่ะฮะร้าวไหม
ร้าว
ร้าวลองดูในห้องหน่อยครับแล้วมันร้าวเข้าไปลึกนะ
ผนังแตกแยกเลย
ในห้องคุณเป็นยังไง
ทุกหน้าฝนอ่ะจะจะต้องคอยมาแบบ ดูว่ามันจะออกมาทางไหนบ้างมันจะออกมาทางปลั๊กไฟออกมาทางใต้โซฟาแล้วก็ขึ้นมาที่พื้นนะคะ
คุณกดพื้นปุ๊บน้ำผุดจากพื้นขึ้นมา
ขึ้นมาใช่ค่ะ
สคบเขาบอกว่าให้ไปหาหลักฐานทั้งหมดมาคุณไปหามาไหม
หาค่ะ
แล้วเอาไปให้ไหม
ให้ค่ะให้ทุกอย่าง
แล้วเขาว่ายังไง
ขอตามกระบวนการเขาจะต้องตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างก่อนว่าสิ่งที่เราไปหามามันใช้ได้จริงหรือไม่
แล้วทำไมไม่บอกอ่ะมึงไม่ไปหาเองแต่แรกอ่ะ จะได้เอาข้อมูลจริงมาเลยผมเลยอยากจะฝากท่านว่า ให้ช่วยเข้มงวดกับทางสคบหน่อยนะไม่งั้น
อ่า
ประชาชนเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนก็ไปร้องสคบแต่ต่อไปประชาชนเนี่ยเขาอาจจะต้องไปร้องตัวสคบเองเลย
ครับ
ผมว่าทำงานให้เขาล่าช้า
ครับ ครับก็เดี๋ยวเราพยายามจะเอาสเปรย์ฉีดนะฮะให้มัน ให้มันตายไปซะไอ้พวกที่ไม่อยากจะทำงานรับใช้ประชาชนเนี่ย